เรามาดูเงินฝากประจำนะครับพิเศษ ยี่สิบสี่ เดือนและ สามสิบหก เดือนนะครับที่ให้อัตราดอกเบี้ยแบบน่าสนใจรวมถึงนะครับเป็นเงินฝากแบบปลอดภาษีด้วยนะถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับเรามาดูกันนะเงินฝากดอกเบี้ยสูงมันจะแบ่งออกเป็นสองแคมเปญนะครับก็คือ ยี่สิบสี่ เดือนอัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับฝากเงินสูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับต้องฝากเท่ากันทุกๆเดือนนะครับไปจน ยี่สิบสี่ เดือนเลยแล้วก็เงินฝากประจำนะครับพิเศษ สามสิบหก เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีฝากเงินนะครับจำนวนเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับเท่าเท่ากันทุกๆเดือนไปจนตลอด ไปจนครบ สามสิบหก เดือนนะครับหรือ สาม ปี รับสถานะเพิ่ม Krungsri Exclusive เมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน ห้า ล้านบาทรับสถานะเพิ่ม Krungsri Prime เมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับตัวเงินฝากดอกเบี้ยสูง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ดอกเบี้ยเต็มๆไม่เสียภาษีนะครับเริ่มต้นฝากเพียงเดือนละ ห้าร้อย บาทฝากจำนวนเท่ากันนะครับกับจำนวนที่เปิดบัญชีนะครับเดือนละ หนึ่ง ครั้งนะครับก็คือสมมุติเราเปิดบัญชีฝากเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเดือนต่อไปก็ต้อง หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทไปจนครบ ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สามสิบหก เดือนแล้วแต่แคมเปญที่คุณเลือกนะครับพิเศษสมัครบริการตั้งโอนเงินนะครับล่วงหน้าผ่าน kma นะครับ Krungsri แอปและตัดบัญชีสำเร็จเพื่อฝากเข้าบัญชีในเดือนเดียวนะครับรับเลือกสิทธินะครับ e คูปองมูลค่า สองร้อย บาทจะเป็น Starbucks หรือ Shopee นะครับหรือ Krungsri Gift อะไรก็ได้นะครับก็ลองสามารถไปดูได้นะครับแคมเปญนี้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม หกหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับตัวเงินฝากประจำปลอดภาษีมันมีเงื่อนไขนะครับก็คือฝากเงินจำนวนเท่ากับจำนวนเงินที่เปิดบัญชีประจำทุกเดือนสมมุติเราตัดสินใจเปิดบัญชี หนึ่งหมื่น บาทหรือ ห้าพัน บาทก็ต้องฝาก หนึ่งหมื่น หรือ ห้าพัน บาทเนี่ยทุกๆเดือนไปจนครบ ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สามสิบหก เดือนนั่นเองนะจะมาฝากต่ำกว่านั้นนะครับไม่ได้เด็ดขาดนะครับเริ่มต้นฝากตั้งเดือนละ ห้าร้อย บาทสูงสุดนะครับ สูงสุดการฝากฝากประจำปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือนสูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฝากประจำปลอดภาษี สามสิบหก เดือนสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับดอกเบี้ยที่ได้รับไม่เสียภาษีนะ เพิ่มความสะดวกในการฝากด้วยการตั้งบริการโอนเงินล่วงหน้านะครับผ่าน kma Krungsri แอปหรือบริการโอนเงินระหว่างบัญชีนะครับผ่อนผันการขาดฝากไม่เกินสองงวดนะครับตลอดระยะเวลาการฝากนะการตั้งโอนมันจะทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ขั้นตอนการตั้งโอนล่วงหน้าผ่าน Krungsri Mobile App นะครับเข้าไปที่บัญชีตัวเองนะครับบัญชี Krungsri Mobile App นะครับขั้นตอนที่หนึ่งเข้าหน้าเลือกโอนเงินบัญชีตัวเองนะครับกดเลือกบัญชีออมทรัพย์ที่จะตั้งโอนนะครับสามกดเลือกบัญชีฝากประจำปลอดภาษีนะครับที่ต้องการตั้งโอนเงินเข้า สี่นะครับระบุเงินที่ต้องการจะตั้งนะครับถัดไป ห้านะครับตั้งเวลา หกนะครับต้องตั้งเวลาแบบประจำเลือกทุกเดือนจากนั้นก็นับ วันที่เริ่มต้นและสิ้นสุดการโอนและกดบันทึกนะครับ มันก็จะโอนทุกๆเดือนโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมัน แค่เตรียมเงินเอาไว้ในบัญชีของตัวเองก็พอให้เพียงพอนะ ให้เพียงพอสำหรับการหักโอนไปนะครับ ถ้าเกิดไม่เพียงพอเนี่ยมันก็จะโอนไปไม่ได้นะ เพราะเงินไม่ถึงนั่นเอง ขั้นตอนที่แปดก็เสร็จสิ้น จบแล้วไม่มีอะไรนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนที่นี้ด้วยนะครับ สามารถโทรติดต่อนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดหก นะครับ หรือเข้าไปที่สาขาในวันทำการจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ก็สามารถที่จะไปได้หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงศรี ดอท คอม นะครับ สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไปฝากกันนะ ก่อนจากกันนะครับ แนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับ การลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับ จะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้น อัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับ อาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ บางทีบางที่นะครับ บางจุดการลงทุนนะครับ บางตัว อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่ให้ลงทุน หนึ่งนะครับ ตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้น ตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับ ไม่เกินประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ไม่เกินปีหนึ่ง ให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็บเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับ เล็กน้อย ดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับ ประโยชน์ของตราสารหนี้คือ หนึ่ง ความเสี่ยงต่ำปลอดภัย เงินต้นไม่หายแน่นอน แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับ มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะ เป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปี แต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะ ถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ย มันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะ หาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้น ตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะ ถ้าดอกเบี้ยต่ำ ตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า หนึ่ง ปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ การลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งๆที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น เป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งแล้วถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ